ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะ ผมก็จะมาพูด อ่า เป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับ ชื่อว่ารูปแบบพันธนาการนะ ผมเข้าใจว่าคอนเทนต์เนี้ยน่าจะเล่นได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้ามั้งนะครับ ก็จะมีของรางวัลมาแจกอ่ะ มันจะเป็นของรางวัลที่น่าจะเอาไว้เตรียมตัวเปลี่ยนคลาส ซี ซี หก นะทุกคน มันเป็น skill คลาส ซี ซี หก โอเค ก็วันหนึ่งเนี่ย เราจะสามารถเก็บเจ้าลูกแก้วเนี้ยได้วันละห้าอันนะ เศษโนวานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นนะ ผมก็อัดมาจากในไลฟ์เลยแล้วกันนะ อธิบายไปเลยทีเดียว อ่ะ เวลาเข้ามานะครับ mechanic แรกเนี่ย มันจะเป็นบอสสร้างลูกแก้วแบบนี้นะครับ ลูกแก้วสีดำๆ ซึ่งลูกแก้วสีดำๆเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับเสาน้ำแข็งของบอสมังกรน้ำแข็งอ่ะทุกคน ก็คือเดี๋ยวบอสมันจะทำการปล่อยเลเซอร์ลำแสงอ่ะ เราก็ต้องเอาเลเซอร์ลำแสงเนี้ยทำลายลูกแก้วทิ้งนะครับ แค่นั้นเองเนี่ย มันจะมี mark หัวไว้นะ สำหรับใครที่โดน เอ่อ เลเซอร์ไล่นะครับ สำหรับใครที่โดนเลเซอร์ไล่ก็วิ่งวนหนีนะครับ ใครที่ไม่โดน เอ่อ ก็ไม่ต้องหลบหรอกนะ ผมคิดว่าโดนทีเดียวมันไม่ตายอยู่แล้วนะครับ ก็เอาไว้ทำลายไอ้ลูกแก้วดำๆนะครับ สำหรับเลเซอร์ ก็มีแค่นี้สำหรับ mechanic แรกนะ ต่อมาเนี่ยมันจะมีเนี่ยระเบิดนะครับ ก็จะเป็นระเบิดช่องๆ เหมือนกับเจ้าตัวมังกรไฟที่เราเคยเล่นน่ะ ไอ้มังกรตัวนั้นรู้สึกมันจะมีที่มันยิงสปอร์อะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็จะแบบหลบเป็นช่องๆนะครับ หรือมันอยู่ช่องไหนที่แบบว่าจะโดนเราแล้วอ่ะ เราก็วิ่งย้อนกลับสวนทางไปก็วิ่งหลบแค่ช่องเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น mechanic ที่สองนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยมันจะแบบสร้างเอ่อระเบิดสองฝั่งอ่ะทุกคน ซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะ แบบเป็นระเบิดสามช่องอ่ะทุกคน ก็วิ่งหลบนะครับ ก็เท่าที่ผมเล่นมานะ ก็ประมาณนี้ ทุกคนก็จะสามารถเก็บลูกแก้ววันละห้าอันได้แล้วนะครับ ไอเศษโนวานะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน แต่เดี๋ยวผมหาอันนี้ให้มันจบๆแล้วกัน เออนี่ไงมาละทุกคนเนี่ย มันก็จะเป็นเนี่ยแบบนี้นะสามช่องนะครับ เนี่ยสามข้อสามช่องสลับครึ่งครึ่งซ้ายกับครึ่งขวานะครับ แค่นั้นเองเนาะหมดแล้ว ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ ช่องผมนะมีระบบ member นะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น member ได้นะครับ ขอบคุณมากนะทุกคน